สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างพัดจะพามาดูคิ้วที่สักไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็ลอกหมดแล้วครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ว่าติดดีสีสวยแค่ไหน สำหรับช่างก็ถือว่าติดดีสีสวยนะคะ หัวจางหางเข้มดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่าสีเข้มไปและหัวคิ้วจางไป อยากได้คิ้วออกสีน้ำตาลน้ำตาลและให้สีเข้มตั้งแต่หัวคิ้วจนถึงหางคิ้วเลยค่ะ คือไม่เอาหัวจางหางเข้ม เพราะชอบหัวคิ้วเข้มๆแน่นๆ สีเสมอกันตั้งแต่หัวจรดหาง อันนี้ช่างพัดก็จัดให้ตามใจลูกค้านะคะ เพราะว่าเรามีแถมเติมฟรีให้หนึ่งครั้งอยู่แล้ว เพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะ ลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งช่างก่อนได้ค่ะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน และจะได้คิ้วสวยที่ถูกใจลูกค้าเป็นสำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเราอยากได้คิ้วสีน้ำตาล แต่ขนคิ้วเราเป็นสีดำ ความจะได้สีน้ำตาลตลอดทั้งคิ้วก็จะยากนิดนึงค่ะ แต่คุณลูกค้าสามารถใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลทองน้ำตาลแดงปัดคิ้วทุกวันได้ค่ะ หรือจะย้อมขนคิ้วให้เป็นสีน้ำตาลเหมือนย้อมสีผมก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ การเติมสีคิ้วในรอบสองจะช่วยให้ทรงคิ้วเป๊ะขึ้น เพราะว่าเราจะเห็นว่าจุดไหนที่มันติดบ้างไม่ติดบ้างและหางคมไหม ขอบตรงนี้อ่อนไปไหมหรือว่าแหว่งไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเติมเต็มคิ้วแล้วก็ทรงคิ้วแล้วก็สีคิ้วให้ได้สวยเป๊ะปังในรอบสองนี้ละค่ะ การเติมสีคิ้วรอบสองแล้วก็จะช่วยให้สีคิ้วติดอยู่ได้นานได้ สองถึงสาม ปีได้เลยค่ะ เพราะว่าสีตอนนี้เราใช้สีออร์แกนิกสีนาโนนะคะ มันจะไม่ติดดีเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีเหมือนสมัยก่อน แต่คุณลูกค้าสามารถเติมสีได้ทุกปี ปีละครั้งหรือ สอง ปีครั้งแล้วแต่ว่าควรเติมหรือไม่เติมอยู่ที่ลูกค้าจะเห็นพิจารณาเองได้ค่ะ ว่าเราต้องมานั่งเขียนไหม ถ้าเราไม่อยากเขียนเราก็ไปเติมคิ้วได้เลยนะคะ เพราะการมีทรงคิ้วสวยๆจะทำให้คุณสวยดูดีไม่เสียเวลาเขียนแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย ลบคิ้วพังล้างคิ้วปริง แก้ไขทรงคิ้ว หรือสักแก้มชมพู สักปากชมพู สักนมชมพู สักจิมิชมพู สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดเดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ